สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Asean Vision นะคะ ซึ่งวันนี้ต้องถือว่าเป็นเทปพิเศษจริงๆค่ะ รายการของเรานะคะ ออกอากาศทาง Media News Channel ไม่ทราบว่ามีใครเคยดูบ้างยกมือให้ดูนิดนึงได้ไหมคะ
โอ้โห
โอ้โหเพียบเลย
มีแต่คนกันเองทั้งนั้นเลยนะ
<laughs> ค่ะ รายการของเรานะคะ มุ่งหวังเพื่อที่จะสร้างให้คุณผู้ชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าชาวสปปลาวค่ะ
ครับ
ก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเข้มแข็ง
กับ
ค่ะ
ความจริงก็คงพูดถึงเพื่อนบ้านทั้งอินโดจีนทั้งอาเซียนทั้งหมดนะครับเพียงแต่วันนี้พิเศษนิดหนึ่งเพราะว่าจังหวัดอุดรธานีเองก็มีความสัมพันธ์เป็นอันดีกับชาวพี่น้องทางฝั่งลาวการค้าการขายโดยเฉพาะนักธุรกิจวันนี้นะครับที่จะขึ้นมาร่วมพูดคุยสนทนากับเราในเรื่องของการเปิดประตูสู่อาเซียนในเรื่องของมุมมองเชิงเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ ใช่
ก็ ตรงมาจากประเทศลาวเหมือนกันแล้วก็มีนักธุรกิจในพื้นที่ของจังหวัดอุดรธานีเองนะครับก็จะมาพูดคุยสนทนา
ใช่ค่ะ อืม
อธิบายแลกเปลี่ยนกันนะครับว่าในเชิงของธุรกิจการค้าแล้วเนี่ยนะครับที่จังหวัดอุดรธานีมีความเข้มแข็งแค่ไหนมีความผูกพันสัมพันธ์ดีแค่ไหนกับชาวจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ค่ะ คือในการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คืออันที่จริงแล้วเนี่ยเราอยู่ในอาเซียนมานานแล้ว แต่ว่าในอีก สอง ปีข้างหน้านะคะ จะรวมกันเป็นประชาคมเศรษฐกิจหรือที่เรียกกันว่า เอ อี ซี นั่นเองค่ะ คือเราได้ยินกันมานานแล้วในเรื่องของ เอ อี ซี เอ อี ซี แต่วันนี้นะคะ เพื่อให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าพี่น้องจังหวัดอุดรธานี แล้วก็ชาวสปปลาวเนี่ยจะได้รับประโยชน์อะไร แล้วก็มีการปรับตัวอย่างไรกันบ้างนะคะ กับการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน วันนี้มีคำตอบให้ทุกอย่างเลยค่ะ
วันนี้ขอเชิญท่าน ผู้ที่จะมาร่วมเสวนากับผมทั้งสามท่านขึ้นสู่เวทีบนนี้เลยนะครับท่านแรกครับคุณสุรศักดิ์สุวรรณวิจิตรนะครับสมาชิกหอการค้าจังหวัดอุดรธานีครับ ท่านที่สองนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดรนิยมวงศ์พงคำนักวิชาการวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ อีกท่านหนึ่งครับมาจากเสียงขวาง ท่านภูคำ ว่วนวนสานะครับ เชิญเลยครับนักธุรกิจจากสปปลาวครับ
เรียนเชิญค่ะ คำถามแรกนะคะขออนุญาตถามคนที่อยู่ในพื้นที่นะคะท่านหอการค้าก่อนว่าการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนมีความหมายอย่างไรกับชาวอุดรธานีคะ
ผมอยู่จังหวัดอุดรธานีนี้ จังหวัดอุดรธานีก็คือเป็นศูนย์กลางของอีสานตอนบนณปัจจุบันนี้นะฮะอาเซียนนี้ก็คือการรวมกลุ่มของสิบ สิบประเทศที่อยู่ในอาเซียนครั้งนี้ อุดรเราก็จัดว่าถ้าอยู่ในเขตนี้จุดนี้ก็คือประเทศลาวนะฮะสปปลาวมีความใกล้ชิดกันเราก็มุมมองที่ดูแล้วว่าเราจะทำยังไงให้อุดรนี้เป็นศูนย์กลางตรงนี้เพื่อจะขับดันผลักดันธุรกิจที่จะก้าวไปสู่อาเซียนให้ได้นะครับแล้วก็ความพร้อมอุดรตอนนี้ที่ผ่านมา
ครับ
เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ผิดผิดไปกับทุกๆปีที่ผ่านมาปีนี้การลงทุนทั้งหมดมาลงที่อุดรแล้วก็จะมองดูสังเกตดูข้างๆนี้ฮะอย่างยูดีทาวน์ที่นี่ฮะก็เปลี่ยนไปเห็นสปปลาวทั้งหมดประชากรที่มาที่นี่ก็จะมารวมมาที่นี่ทุกๆเสาร์อาทิตย์จะเห็นรถของสปปลาวนี่เข้ามานั่นไปหมดฮะทะเบียนลาวทั้งหมดแล้วก็รถหรูๆหราๆทั้งหมดเลยฮะครับผม
ทางท่านผู้คำนะครับย้อนไปทางทางฝั่งนู้นหน่อย
ต้องข้ามไปฝั่งนู้นหน่อย
อ่าเรื่อง มีความตื่นตัวแค่ไหนในช่วงนี้ทางฝั่งที่ท่านผู้คำอยู่ในเรื่องเศรษฐกิจครับ
ก็สบายดีพี่น้องคนไทยเป็นต้นแม่นชาวอุดรเนาะ
ครับผม อ่า
ถือว่าเป็นโอกาสดีที่อ่าที่ได้ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมงานเนาะซึ่งว่าข้าพเจ้าก็อยู่ในภาคเหนือของลาวเป็นต้นแม่นแขวงเชียงขวางเป็นดินแดนทุ่งไหหินคือว่าข้าพเจ้าก็ประสบการณ์การค้าก็ถือว่าไปหลายหลายประเทศ
ครับ
ฉะนั้นข้าพเจ้าที่ประสบผลสำเร็จก็คืออ่าได้ไปสร้างบ้านเกิดของตัวเองคือแขวงเชียงขวางเป็นนักธุรกิจเชียงขวางเพราะว่าข้าพเจ้าได้สร้างศูนย์การค้าและก็สร้างเกี่ยวกับอ่าเรือนพักโรงแรมเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวเพื่อจะมีการเชื่อมอ่ากันทางด้านการค้าและการท่องเที่ยวฉะนั้นศูนย์การค้าจะเป็นตัวสำคัญที่สุดในการเชื่อมโยงสู่อาเซียนและก็เชื่อมโยงสู่ประเทศที่ใกล้เคียงที่ติดกับลาวเห็นว่าอ่าเป็นต้นแม่นประเทศไทยที่ว่ามีวัฒนธรรมภาษาปากเว้าที่เข้าใจกันดี
อืม
ครับ
ซึ่งสามารถอ่าพวกเราจะอ่าได้พบปะและก็แลกเปลี่ยนการวางแสดงสินค้าร่วมกัน
อืม
หรือว่าการจัดคาราวานการท่องเที่ยวร่วมกันในแต่ละปีฉะนั้นเราเราจึงอ่ามีโอกาสมาครั้งนี้ได้มาพบปะคือว่าดีที่สุดแล้วเนาะ
อ่า
ครับ
นะ
และทางฝั่งลาวนะครับ ทีนี้พูดถึงธุรกิจทั้งสองฝั่งเกริ่นๆก่อนนะครับ ท่านพิธีกรทั้งสามท่านมีอีกท่านหนึ่งก็คือท่านรองศาสตราจารย์ดรนิยมวงศ์วงคำท่านศึกษาทางด้านวัฒนธรรมชาวอีสาน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังศึกษาในเรื่องของลุ่มน้ำโขง อยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังพอกลืนนำฉายภาพให้เห็นว่าในเรื่องของวัฒนธรรมไทยลาวเนี่ยมันจะนำมันมันควรจะมีการเพิ่มเติมในเรื่องแง่มุมไหนบ้างที่จะทำให้ความสัมพันธ์ทั้งสองด้านเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยมีความผูกพันกันมากขึ้นหรือจะนำไปสู่ทางธุรกิจการค้ายังไงได้บ้างไหมครับ
การที่เราจะเปิดประตูสู่อาเซียนเนี่ยสิ่งที่ในมุมมองของนักวิชาการซึ่งก็ไม่มีความรู้ทางด้านเศรษฐกิจก็มองว่าอันดับหนึ่งที่เราควรจะคุยกันก็คือไม่ใช่แค่เอาธงไปปักตามโรงเรียน
ค่ะ
มันต้องสร้างจิตสำนึกในความเข้าใจ จิตสำนึกของความเป็นท้องถิ่น จิตสำนึกของการเป็นคนที่อยู่ในวัฒนธรรมร่วม โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาเซียนที่ผมมองว่าน่าจะร่วมกันได้ง่ายเนี่ยอาเซียนตอนบน
ค่ะ
เราจะจะเชื่อมกับสิบสองปันนาซึ่งเป็นวัฒนธรรมร่วมวัฒนธรรมไทยลาวนะครับวัฒนธรรมไทยกลุ่มชาติพันธุ์ไทยมาพม่ามาลาวมาเวียดมาเขมรพวกนี้คือชาติพันธุ์ร่วมที่น่าจะในมุมมองของผมนะครับน่าจะค้าขายหรือแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมกันได้ได้ง่ายกว่าที่อื่นครับ
ค่ะนี่คือภาพที่เราจะเห็นนะคะในการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนคือเรามองชัดเจนเลยในเรื่องของเศรษฐกิจเพราะว่าหลายๆคนจะบอกว่าการเข้าสู่ เอ อี ซี เอ อี ซี พูดกันแต่เรื่องของ เอ อีซีแต่ว่าอันที่จริงแล้วเนี่ย
ครับ
เอ อี ซี เป็นเพียงเรื่องเดียวของประชาคมอาเซียน
ครับ
เรามีอีกสองเรื่องหลักคือการเมืองและความมั่นคงและที่สำคัญมากๆนะคะคือความเชื่อมโยงทางด้านวัฒนธรรมซึ่งวันนี้นะคะผู้ร่วมเสวนาของเรามาครบเลยนะคะทีนี้คำถามต่อไปถ้าสมมุติว่าเราจะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนสองปีก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจเนี่ยทิศทางการพัฒนาควรเป็นไปในลักษณะไหนเดี๋ยวถามท่านหอการค้าก่อนค่ะ
อืม
ครับผมคิดว่าเราต้องเริ่มต้นที่ตัวบุคลากรก่อนตัวมนุษย์ตัวทรัพยากรบุคคลนะฮะเพราะว่ารู้สึกเรายังขาดการเพราะเตรียมพร้อมในส่วนนี้
ค่ะ
นะฮะเรื่องเรื่องคนที่เราการฝึกอบรมแล้วก็การให้ความรู้ของคนที่จะมารับช่วงในช่วงนี้ครับเพราะว่าผมมองมองดูแล้วตอนนี้เราใกล้เวลาเรามีสองปีแต่การเตรียมพร้อมเรื่องด้านภาษาภาษาพูดในภาษาอังกฤษที่เราต้องใช้สื่อสารแล้วก็ความเข้าใจเรายังขาดอยู่ฮะความรู้ความสามารถตรงนี้เพราะว่าอยากจะให้ภาครัฐต้องเข้ามาช่วยสนับสนุนในเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวด้วยเพราะว่ารู้สึกผม
ค่ะ
ครับ
ว่ามองแล้วว่าเรามีความพร้อมดูเรามีพร้อมแต่ว่ายังขาดตรงนี้อยู่
แล้วถ้า
ท่านผู้คำเหรอครับทางฝั่งนู้นเนี่ยมีคล้ายๆกับทางมุมที่คุณสุรศักดิ์พูดถึงในนามตัวแทนของคนไทยทางฝั่งไทยไหมครับว่าจะต้องพัฒนาในเรื่องคนเป็นการสำคัญตอนนี้
อ่าฝั่งลาวก็คือกัน เพราะว่าก็เรื่องบุคลากร
อืม
และก็สินค้าลาวมันก็ต้องได้ออกสู่ตลาดตอนนี้ก็คือสมใส่กันอยู่ภายใน
ครับ อืม
ฉะนั้นได้มีโอกาสมาอุดรครั้งนี้ก็ได้พบท่านหอการค้าก็ถือว่าเป็นโอกาสดี ฉะนั้นบางเทื่อเราจะมีการแลกเปลี่ยนวางสินค้าร่วมกัน
ครับ
บางเทื่อก็สิเอาคนอุดรนี้ไปวางสินค้าร่วมอยู่ที่เชียงขวางบ่อยู่เวียงจันทน์บ่ร่วมกัน
ครับ อืมอืม
หรือหลวงพระบาง แล้วข้าพเจ้าก็จะยกอ่าทัพคนลาวมาวางแสดงสินค้าอยู่อุดร เพื่อจัดความสัมพันธ์ให้เพื่อแลกเปลี่ยนทางด้านสินค้า
อ่า
เพราะว่าคนลาวก็อยากสนใจเครื่องคนไทยนี่หลาย และ
อืม
คิดว่าคนไทยก็คือที่สนใจคนลาวคือกันเนาะ
โอ้
ค่ะ
เวเวทีนี้กลายเป็นจอยคอมมิตี้ไปแล้วนะครับเออ
ใช่ค่ะ คือก่อนที่เราจะทำการค้ากันเนี่ย เดี๋ยวอาจารย์นิยมจะบอกว่าเราต้องทำยังไงกันก่อน
ครับ อ่า
คำถามที่น่าตกใจนะครับ แม้แต่มหาลัยขอนแก่นก็ยังปวดหัวนะนักศึกษามหาลัยขอนแก่น เรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกยังสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษไม่ได้
อืม
เราเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่อนุบาลจนปริญญาเอกเนี่ย เรายังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ผมไม่แน่ใจว่าสองปีข้างหน้าเนี่ยเราจะสื่อสารกับใครเขารู้เรื่องไหม ผมว่าอาเซียนถ้าเราจะเริ่มที่ไทยลาวถูกแล้ว
ครับ
ในมุมผมเป็นเป็นภาพที่สวยงามมาก เพราะเรามีว่าทำร่วมมันจะเข้าในแนวคิดของผมก็คือว่าเมื่อไหร่คนลาวถ้าได้ตำจอกกัน
อืม
ได้กินเขาห่วมผ้าเนี่ยเซ็นเอกสารเนี่ย
ปึ๊ด
ไม่ถามเลย เราเข้าไปตอนแรกสิ่งที่เขายังติดใจอยู่ก็คือว่าเอาพระแก้วมรกตกูคืนมาก่อนไหมแล้วค่อยคุยกัน
นะเป็นเรื่องของ
เออ
ไปเผาเวียงจันทร์นะ
ประวัติศาสตร์บาดแผลระหว่างกัน
เพราะฉะนั้นอาเซียนเนี่ยผมมองว่าตราบใดที่เรายังไม่ลืมอดีต อาเซียนไม่เกิดอ่ะ
อ่า
เราโดยเฉพาะความเป็นอาเซียนลุ่มน้ำโขงหรืออาเซียนตอนบนเนี่ยเรามีความเจ็บแสบทางประวัติศาสตร์ เรามีแผลลึกกันทุกประเทศแหละ มันต้องลืมนะมันต้อง
นั่นแหละ
ก้าวข้ามก้าวข้ามเรื่องพวกนี้ก้าวข้ามอดีต
อ่า
เมื่อเราก้าวข้ามอดีตเราก็อยู่ในปัจจุบัน
อ่า
อืม
ปัจจุบันเรามีแต่เพื่อน
อืม
เราเป็นเพื่อนร่วมร่วมอาเซียน ร่วมโลกร่วมอะไร เพราะฉะนั้นต้องลืม
ครับท่านบุคคำเองมีอะไรอยากจะพูดถึงเรื่องนี้
อ่าอาจารย์เว้าก็ถึกหมดแล้วเนาะ
โอ้ครับ
ว่าเราต้องลืมและเราต้องมาเริ่มกันใหม่
ครับ
อืม
เริ่มในสิ่งที่มันถูกต้อง
อืม
และก็ต่างฝ่ายต่างที่ว่ามีผลประโยชน์ เพราะว่าอ่าคือคนไทยไปเที่ยวลาวก็ให้บ่ให้เว้าเรื่องนี้
ครับ
คือคนลาวมาเมืองไทยก็บ่ให้เว้าเรื่องนี้
อืม
เพราะว่าเราต้องลืมกันใหม่
อืม
ค่ะ
แล้วคุณสุรศักดิ์นะครับ มุมอย่างที่ทางคุณบูคำที่ถือว่าเป็นนักธุรกิจที่ลาว แล้วก็อาจารย์นิยม
อืม
กำลังพูดกันกันถึงเนี่ยมุมที่กำลังจะค้าขายกัน แต่บอกว่าต้องก้าวข้ามเรื่องแบบนี้ก่อนเนี่ย
ครับถ้าดูมุมมองนะฮะก็เดี๋ยวนี้ผมดูแล้วนักธุรกิจรุ่นใหม่ๆนี้จะไม่พูดถึงเรื่องนี้
อืม
คือต้องก้าวก้าวข้ามไปให้ได้
อันที่จริงเขาข้ามไปแล้วหรือเปล่าคะ
ถ้า เขาก้าวข้ามไปแล้ว
อืม
ถ้าถ้าเราไม่ก้าวข้ามได้จะไปสู่อดีตมันก็จะวนไปอยู่ที่เรื่องเดิมๆมันก็คงจะไม่เดินหน้าต่อไปแต่นี้กลายเป็นว่าทุกอย่างที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ก้าวข้ามตรงนี้ไปแล้ว
อืม อืม อืม
จริงๆการก้าวข้ามทำนองนี้คุณนิรุบลครับคุณเต๋าครับ ก็คือเรากำลังจะพูดเรื่องของการเปิดประตูแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
คือถ้าเปิดประตูแล้วเนี่ยถ้ายังติดเรื่องนี้มันข้ามไม่ได้แล้ว แสดงว่าเมื่อกี้ทุกคนทุกท่านเนี่ยกำลังบอกแล้วว่าข้ามเรื่องนี้ไปก่อน
ค่ะ
ลืมหรือ ถ้าไม่ลืมก็มองข้ามมันซะไม่งั้นท่านไม่สามารถที่จะก้าวผ่านประตูเปิดประตู ไม่ต้องพูดเรื่องอาเซียนเอาแค่ไทยลาวนี่ก็จะลำบาก
กลับมาย้อนอดีตไปต้องคุยเรื่องอดีตกลับย้อนอดีตไปอีกแล้ว
ถูกไหมครับ